สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะมาเล่นแมปนี้กันอีกแล้วนะคะ ไปกันค่ะทุกคน อุ๊ย คือข้างล่างมันจะมีแทมเบอรีนให้เรากระโดดด้วยอะ แต่ว่าเราก็ ไม่อยากกระโดดนะจ๊ะ ไม่ทำไมเราไม่เอาสปริงมาทุกคน เราลืมไปเหมือนกันว่ามันมีสปริงด้วยคิดว่ามันไม่มีสปริงแฮะ อันนี้มันจะเป็นสีชมพูกับฟ้าน่ารักมาก น่ารักมากจะบอกก่อนทุกคน ใครเคยเล่นแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะ อุ้ยตอนนี้มีเพื่อนนำหน้าเรานะคะ ไว้ <laughs> นี่คือเขาผลักเรามาตรงนี้เลยอะทุกคน เพื่อนผลักเรามาตรงนี้เลย ใครเคยโดนเพื่อนผลักมาตรงนี้เหมือนเราบ้าง ตีสูงก็ไปใหญ่เลยอะ ไม่ อันนี้คือ สีแบบโคตรสวย ทุกคน คือสีมันแบบ สีมันเหมือนกระจายมากว้ายชมพู ชมพู ม่วง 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 ตึ๊ดไป ไปกันต่อค่ะทุกคน แล้วก็ปีน แล้วก็ปีน แล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นให้กระโดดอีกแล้วอ่ะ เป็นสีใสๆหรือเปล่าทุกคน เหลืองใสๆอ่ะ ตึ๊ด อันนี้มันไม่มีชิปล็อกนะทุกคน แมปนี้ไม่มีชิปล็อก ไปทุกคน ทำไมไม่มีใครผ่านตรงนี้เลยอะ คือเราผ่านแบบง่ายเดียวนะ ตกก็ตกนิดเดียว ตึ๊ดไป ทำไมไม่มีใครผ่านตรงนั้นเลยอะเรางงมาก อันนี้อะไรอะทุกคนให้เดินเลยเหรอ เออทุกคนตรงนี้ให้เดินแฮะทุกคน ทุกคนต้องเดินนะ ตึ๊ด ชมพูตึ๊ดทุกคน เย้เราถึงแล้วค่ะ ชัยชนะถึงง่ายมาก นี่ถึงง่าย เราสามารถแต่งตัวจะแต่งอะไรก็แต่งได้เลยค่ะทุกคนถึงแล้ว
กินนมทุกวัน
เนี่ยหอคอยก็น่าจะเป็นหน้าตาแบบเนี้ย ใครจะมาเล่นมาเล่นกันได้นะคะ บ๊ายบาย